สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ อยากล้ำเส้นก็ได้ แต่อย่าหาว่าไม่เตือน ดูนิ่งๆ มีความสุขุม แต่ภายใต้ความสุขุม มีอะไร เปิดใบเดียว พอแล้ว เปิดใบเดียวก็พอแล้ว กลัว <laughs> เราจะไม่ทำให้คุณโมโหนะคะ <laughs> อยากล้ำเส้นก็ได้แต่หาว่าไม่เตือน ดุดันอะไรปานี้ ดุมาก มีองค์เทพในตัวที่ดุมากๆอยู่ในตัวกันหรอคะ ด้วยหรือเปล่า บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่เวส พ่อพิราบ องค์ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นยักษ์ไหม ครอบเศียร องค์ที่เป็นยักษ์ไหม บูชาอะไรที่เป็นองค์เทพดุร้าย คือจะบอกว่าดุร้าย ดุดุ ดุดุไหม คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ใฝ่ความสงบ ชอบธรรมะ ชอบฟังเพลงเย็นๆ ชอบธรรมชาติ ชอบกินอะไรที่เป็นออร์แกนิก เป็นธรรมชาติ เช่นจิบชาสบายๆ อะไรแบบนี้ เปิดเพลงเย็นๆ สบายๆ โห แต่อย่าใครเลยอย่าได้มาล้ำเส้นมาทำให้ฉัน เขาเรียกว่าต่อมอะไรแตกขึ้นมาเนี่ย โห มันเรียกยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิ่งกว่าดีที่มันแตกแล้วมันขมอะค่ะ ยิ่งกว่านั้นอีก เพราะไพ่ใบนี้โหดมาก โหดมาก ถึงมากที่สุด น่ากลัวมาก คุณน่ากลัวมากอะ น่ากลัวจริง แต่บทจะอ้อน โอ้ย อย่างกับเด็ก มีหลายคนอยู่ในตัวเดียวคุณเนี่ย มีทุกอย่างเลยครบ option ครบจริงๆ ถ้าเป็นแบบว่าอะไรที่แบบซื้อมานี่ใช้คุ้มอ่ะ มีปุ่มประมาณ100ปุ่มอะค่ะ เลือกไม่ถูกนะ ไม่รู้จะกดปุ่มฟังก์ชันไหนดี งง มี option เยอะมาก จะเป็นเด็กก็ได้ จะให้เป็นผู้ใหญ่ก็ได้ จะให้เงียบเฉยๆนิ่งๆก็ได้ คิดทำอะไรที่แบบว่าเป็นการเป็นงานก็ได้ ไม่เอาอะไรเลยก็ได้ หรือจะเรียกว่าให้แบบว่าพังกันไปข้างหนึ่งเลยก็ได้ ถึงเวลาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนี่โอ้โหสุขุม เขาเรียกว่าอะไรนะ สงบ เยือกเย็น แล้วก็เป็นคนที่ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ วางตัววางกิริยาได้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ อย่างนี้เลยดีกว่า เวลาไหนจะให้รบเต็มที่ เวลาไหน ที่จะต้องเขาเรียกว่าถูกกาลเทศะ จะต้องอยู่กับผู้ใหญ่จะต้องวางตัวยังไงก็ได้ แต่ถ้าเจอผู้ใหญ่แบบไหน ลักษณะผู้ใหญ่ ที่น่าจะต้องปฏิบัติแบบนี้คุณก็ปฏิบัติแบบนี้ อีกคนนึงน่าจะปฏิบัติอีกแบบหนึ่งคุณก็จะปฏิบัติอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่รู้ไปดูกันเองตามเคส by เคสหรือถ้าเจอคนหรือสถานการณ์อะไรที่คุณจะต้องเป็นแบบไหนคุณก็สามารถที่จะปรับเป็นแบบนั้นได้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่คิดมากนะบางทีทำไปแล้วก็แอบคิดมากนิดนึงนิดนึง นะเป็นคนที่ดุเป็นคนที่ดุมาก จริงๆใครอย่ามาล้ำเส้นแต่ที่เหลือบอกได้เลยเป็นคนจิตใจดีเป็นคนหลายบุคลิกมากเลยให้เป็นเด็กก็ได้ นะอะไรที่มันแย่ไปแล้วคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคุณมีคำว่าท้อแต่คุณไม่เคยถอยคำว่าท้อคุณมีแต่ไม่ถอยเพราะอะไรที่บอกว่าท้อมีเพราะมันมีใบนี้ นั่งร้องไห้คนเดียวแบบไม่ให้ใครรู้ว่าฉันร้องไห้ว่าฉันเสียใจอ่ะ เป็นคนที่พยายามเข้มแข็งในสายตาคนอื่นเหมือนกันนะแต่บางทีข้างในมันก็อ่อนนะคะ นะ บางครั้งดูเหมือนแข็งนอกอ่อนในแต่บางครั้ง แสดงออกอ่อนโยน แต่ข้างในจิตใจเนี่ย แข็งประดุจหินผาเลยในบางเรื่องในบางเรื่องในบางกรณีคุณเป็นคนเคส by เคสนะ จะยึดไม่ได้นะว่าคุณจะต้องเป็นแบบ ตรงเป็นแท่งเลยไหมหรือว่าจะต้องการความยุติธรรมในทุกกรณีหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่คุณจะปรับตัวตามสถานการณ์ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เป็นมิตรที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดีและมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาจะให้กระล่อนกิ้งกล่อง อะไรกรอกกลิ้งโอ้ยลิ้นพันกันคุณก็ทำได้จะให้หมุนเงินจะให้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอะไรคุณทำได้หมดเลย จะให้เด็ดขาดขึ้นมา ปากนี่เฉียบคมมากสมองเฉียบคมมากนะ ทำอะไรแบบว่านิ่งๆอ่ะแต่เขาเรียกว่าเชือดนิ่มๆอ่ะทำได้ จะให้ดุ แบบอย่างเงี้ยเลย ก็ทำได้เขาเรียกว่าแบบว่าให้แตกหักกันไปข้างนึงเลยก็ได้ บทที่จะถือศีล บทที่จะแบบเข้าทางพระทางธรรมคุณก็สงบเยือกเย็นได้ เป็นคนที่เป็นผู้นำที่มีความสุขุมรอบคอบมากๆต่อให้มีอะไร เข้ามาพิสูจน์คุณขนาดไหนคุณก็สามารถที่จะชนะบททดสอบได้ทุกอย่างถึงแม้ว่าจะมีบาดแผลก็ตาม แต่คุณก็สามารถทำมันได้สำเร็จในที่สุดคุณก็ยังคงเป็นเขาเรียกว่าคนที่มีภาวะผู้นำสูง นะคะแล้วรักษาทรัพย์สินได้ดีเป็นคนที่รักษาทรัพย์ได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ มีความโชคดี อยู่เสมอเนืองๆเลยบางครั้งชีวิตอาจจะเป็นช่วงขึ้นช่วงลงขาขึ้นขาลงคุณสามารถที่จะเข้าใจสภาวะแล้วก็สามารถปรับตัวได้นะคะคุณมีความที่สุขสมบูรณ์อยู่แล้วมันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนมีพื้นฐานครอบครัวที่ดี อยู่แล้วมีภูมิต้านทานทางด้านจิตใจที่ดีอยู่แล้ว แต่เป็นคนเขาเรียกว่าบางทีก็แอบมีเล่ห์เหลี่ยม แอบมีเล่ห์เหลี่ยมแอบมีขาวกระดำ นะมันซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อะค่ะมนุษย์มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี เป็นคนที่มองการไกล มองการไกลเป็นผู้บริหารได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศดีมากเกี่ยวกับออนไลน์ดีมากนะคะเป็นคนมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนน้อยนะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีการเฉลิมฉลองกันเร็วๆนี้หรือจะมีความสำเร็จอยู่เนืองๆหรือจะมีความสำเร็จอะไรที่คุณรออยู่ กำลังใกล้จะได้เฉลิมฉลองแล้วจะบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ใครล้ำเส้นไม่ได้